ยาย ยายชื่อหยังนะยาย ชื่อจริง
ชื่อจริงก็ชื่อสมร เลิศศรีดี
บอกอายุจักปี
อายุห้าเจ็ดสิบแล้วบ่เฒ่า
เจ็ดสิบ อืม ยาย ยาย
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
ยายเล่าเรื่องตอนที่ยายถูกตำรวจจับแล้วยายหลบหลบอยู่ในตู้กับข้าวแม่นบ่ ให้ฟังแหน่เป็นจั่งใด
ก็เล่าแล้วบางหนึ่ง
ก็เล่าอีกเทื่อหนึ่งแหน่เล่าให้ฟังอีกแหน่ เป็นจั่งใดนะยาย
น้องจะ
ตอนนั้น เออพอบ่ต้องบอกบ้านไผบ่ต้องบ้านเออ ตอนนั้นถูกตำรวจจับเนาะ
เออ เออ
เล่นกันจักคน
ไปหลายคนว่าลูก
หลายคนที่นี่ตำรวจมาจับ
อืม
ตะครุบเอาเลย ยายก็แล่นไปลี้อยู่บ่
เออแล่นไปเลยอยู่เพิ่นว่า
อยู่หม้องไส
อยู่มองเฮือนอาพุ่นแหละบอนตู้กับเขา
หม้อง
ตู้กับข้าวเพิ่นทิ่มแหละแหละไปไปมุดอยู่ว่าเราเอาสวงเออช่วยโกนช่วยเจ้าละยกมือไหว้แล้วเอาสวงช่วยโกนช่วยเจ้าละตำรวจคนมาจับบ้านเด้อ
แปลว่าอิหยัง
ว่าจะให้ตำรวจจับได้เด้อยายมามีเงินดอกนี่อยากมาเบิ่งเพื่อนซื่อๆดอกสิบสาวก็เล่น แกะเซ็งไป
<laughs> เออเออครับ
เออตำรวจมาจับจับได้เก้าคน
เออ
บ้านอื่นสามหมอ อันหมู่เฮาก็ห้าคนหรือหกคนเนี่ยมัน หลายเดือนแล้วมันจำมาได้
อืมอืม
ยายก็ว่า เออเอาสวงช่วย หลวงพ่อสวงช่อยซอยเฮาได้นี่ยันตำรวจจับมาได้
ยายหลบอยู่ในตู้กับข้าว
อืม
ตู้กับข้าวนี่มันใส่คนได้อยู่บ่มันมัน
มันที่ใจคนยังนะตู้กระเป๋าขามันอยู่ข้างใต้เนาะ
เออ
ไปที่เข่าตู้มันไหน
ยายอยู่ตรงไหน อยู่ในขามันบ่
อยู่ใน
ข้างล่าง ข้างล่างมันจะเป็นขามันสูงสูง
เออ ในขาขาอยู่ในขาเนี่ยหมดหมดเออหมดอยู่ในขา
โล่งๆ ยายก็มุดเข้าไปในขามัน
เออนำตู้มัน
เอ้ามันก็มองเห็นติ
มันมองเห็นมันมหันเข้าเฮือน
ตำรวจบ่หาญเข้าเรือน
อืม คันมันเข้าไปก็จับเอาอีหลีเด้
ยายเห็นตำรวจบ่ตอนที่ยายหลบอยู่นั่นน่ะ
เห็น
มันก็ย่างไปย่างมา
อืม
หน้าเรือนบ่
หาเฮือนก็จับไปแน่อยู่ข้างหลังก็สองคนสามคนก็ย่างเลาะหาคนโบกอีก
ยาย อ๋อ ยายเห็น ยายก็แนมเห็นว่าเขาตำรวจนี่เขาย่างไปย่างมา
อืม
แต่เขาบ่เข้ามาในเรือน
เออ
แต่นายยายแนมเห็นผ่านประตูหน้าต่างบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้ไปที่หานเบิ่งเพื่อน
อืม
ประตูหน้าต่างว่าหานเพื่อนบ่หานเบิ่งเพื่อนดอก
อ๋อยายอยู่ในตู้กับข้าวแต่ยายก็แนมออกไปก็เห็น
บ่ได้แน่บ่ได้ยังได้ยินแต่หู
ได้ยินแต่หู
ได้ยินแต่กับหูก็ ได้ยินแต่กับหูก็หมดอยู่เท่านั้นดิ
อืม มุดอยู่ แต่ได้ยินแต่
ไปในโจลาเอาวางเนี่ยนะถ่ายรูปเกินไปโดไอ้จี
ยายแต่ได้ยินแต่ตำรวจ ตำรวจได้ยินแต่เสียง เสียงหาเสียงหยังบัดนี้
อืม เท่านั้น
เขา
ได้ยินแต่เสียงเล่าว่า เห็นแต่รองเท้าตัวคนไปใส่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้บ่มีไฟหานเล่นเด้อเดี๋ยวนี้
เขาบ่ เขาบ่ย่างเข้าบ้านเลย อืม
เออเขา
แต่ว่าเล่นอยู่ข้างข้างบ้านบ่ หรืออยู่ในบ้าน
อยู่ข้างบ้าน
อ๋อ เล่นอยู่ข้างบ้าน
อยู่บนยุงเขา
อ๋อ แต่ว่าตำรวจก็ย่างอ้อมบ้าน
อยู่ในเราเขา
บ่เข้าบ้านเลย ยายก็หลบอยู่ข้างใน
มันหลายคนหาคนนั้นแน่หาคนนี้แน่มันหลายคน
ตอนนั้นนะยายตอนที่ยายหลบอยู่น่ะมีไผหลบนำยายบ่
ก็อีนางนั่นในลบหลายคนดิ
ชื่อหยังเลาชื่อหยัง
ก็สื่อจริงโมโหเด้อ
เออบ่เป็นหยังเว้าชื่อเล่นก็ได้
สื่ออีพรม
ผมหลบอยู่นำในตู้นำข้าวนำยาย สองคน
อยู่เท่านั้น
อ๋อ อ๋อเขาหลบอยู่สองคน
อืม
ตำรวจก็ย่างไปย่างมาหา
เออลบดูมันยาย
ได้ยินแต่เสียง ยายบ่กล้าโผล่หน้าออกมาเบิ่ง
ไปสิหารยันประจับเนาะ
ได้ลืมตาแนมเบิ่งบ่
เออ
บ่ได้ลืมตาแนมเบิ่งเลย
เออ แล้วหูหมดอยู่ก็ยินแต่หู
อืมได้ยินแต่หู
หูก็ให้หลวงพ่อซอยเท่านั้นเอง
อืม
ซอยในหลวงพ่อเอ้ยบ่มีเงินพอบาทหรอกนี่
บ่มีเงินค่าประกันตัว
เงินห้าหกสิบก็เล่นนโมจักน้อย
อืม
อยู่จอดอยู่พี่เพิ่นว่าตำรวจห้าคน ไปต้องพุ่นจักคนบ่เจ็ดคนหรือเท่าใดบ่
อืม
มาสองคันรถนั่น
อืม
ไปที่หมู่นคนเล่นเนาะ
ครับ
จับบ่ายเท่าใดบ่ว่างั้น บ่ายสามหรือบ่ายสองโมงหรือจังไดบ่จำบ่ได้คือกันนะ
บ่เห็นเลย ถูกยายที่เขาบ่เห็นยายนี่หลายเทื่อบ่
อย่าเธอเรียก
เทื่อเดียวเนาะ
เห็นช่องเธอก็จับเอาลันขาพุ่น
เทื่อที่สองนี่บ่ได้เอิ้น ถูกจับเลย
จับเอาเลยสิจับไอ้จับมันจับอยู่ตรงเลยแหละ
<laughs> แสดงว่าถูกเทื่อแรกนี่เทื่อแรกนี่เอิ้นเอิ้นเพิ่น
เออ บ่ได้เอิ้น
ครับ
ลงหน้าลงหลังตำรวจมาจับเอาเลยตะคุบเอาเลย
อ๋อแต่เทื่อที่เอิ้นนี่บ่ถูกจับ
ก็เอิ้นนี่เออก็เอิ้นนี่มันอยู่ทัน
โอ้คักขนาดเนาะยายเนาะ
ก็เอิ้นนี่อยู่ทัน ก็เอิ้นหาหลวงพ่อ
อืม อ๋อ ครับ
อ่า
ยายตอนเหตุการณ์ผ่านมาแล้วจักปีนี่ นานหรือยัง
นะมันจะหอดปีอยู่นี่นะ
บ่ฮอดปีบ่
ก็วังวังเดี๋ยวนี้เอง
ยายอยู่ยายอยู่บ้านเลขที่เท่าใดนะยาย
บ้านเลขที่เจ็ดสิบหก
หมู่หยัง
หมู่ห้า
ตำบล
เจ็ดสิบหกไปห้าสิบเจ็ด
โอ้ตะกี้ <laughs> นั่นนี่ลงนาลงหลัง
บ้านเลขที่อิหยัง
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดหมู่ห้าตำ
หมู่ห้าบ้านน้องประดิษฐ์เออเออนั่นแหละโบราณบ้าน
ตำบลอิหยัง
ตำบลโพกสังอำเภอขุนหาญ
อำเภอ ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนาะส่ำนี้แหละยายขอบคุณหลายๆครับ
เอออืม